เพิ่นเป็นปู่เดะนี่
สิแม่นเป็นปูนี่เนาะ
ปู
สิแม่นเป็นปู
ใกล้สิแล้วไปเนาะ
มาดูมาดูดิอาจารย์เป็นวันนี้จากพกจิตดิ
คือแม่นสิมาซองเบิ่งว่ามีรายชื่อผู้ใดแน่อยู่ในนี้คือจังได๋
อาจารย์แม่นอยู่
แม่นอยู่
โอ้ยอย่าว่าต่อ
มาเพิ่นมาตรวจสอบรายชื่อ
โอ้ยอันนี้ผมเอาเล่นซื่อๆนะ
ตรวจสอบ
เอามันออกจากดีดิอาจารย์นี่
ตรวจสอบ
เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้เพิ่นมาตรวจสอบรายชื่อผู้เฮ็ดบุญ
ออกจากป้องนี่ไหม
บ่
นำ
นี่ไหม มันก็อยู่นี่ไหม ผมก็ก้มปลาทองหนักอยู่หันไหม
ครับ
สวัสดีครัับครับพบกันครับเฮาสองคนคือเก่าเหมือนเดิมครับบรรยากาศช่วงเย็นๆอยู่ที่วัดปู่ธุดงค์012
สวัสดีคร บ ครับ แม่นแล้วครับ
ครับผมเมื่อนี้เฮามาหยังเว้าสู่ FC ฟังหน่อย
นี่เด้
นะ
FC เพิ่น
อ้าวยังบ่แล้วบ่แผ่นทางนี่
บ่ดีแล้วจังได
โอ้ยังบ่แล้วโอ้ยังมีมาอีกครับผมนี่
เขามาเรื่อยๆเขามาเรื่อยๆเฮาต้องมานำส่งบุญตัวบัดนี้
อ้าว ใจบุญของเฮาเบิดไปนี่ ของเฮาหมดไปนี่ มานี่ก็คือความหมายร่วมๆกันเบิดละไปคือมาจาก
ค่ะ
ป่าจากทุกคนนั่นล่ะ
ร่วมเอาใส่จานกับคนมีโชคอัน
ครับ
โอ้มานำกันเนาะมานํกันเบิด
เดียวกันเลยค่ะ
ครับผม
เนาะคือตอนนี้เฮาก็ อยู่ด้านหน้าของปู่มุจลินและกับปู่อนันตนาคราชครับพ่อพี่น้องครับด้านหลังนี่คือ
ครับ
ปู่อนันตนาคราชแล้วก็
ปู่มุจริน
ปู่มุจลิน
ครับ
ตอนนี้สร้างมันกำลังท่าสงท่าสีอย่างเรียบร้อย
ครับเริ่มท่าสีแล้วนี่เห็นนะครับมื้อนี้เพิ่นท่าบ่ได้เพอฝนตก
เนาะ ฝนตกฝนตก
ครับ
ถ้าล่องพื้นแล้วฝนบักมากบักแห้งแล้วบัดนี้ย่อยออกเบิดสี
ครับ สีย่อยออกที่ท่าไปก็เลยต้องหยุดครับ
ครับผม ครับผม แต่ว่าก่อนอื่นก่อนไก่กะฝากขอบบุญขอบคุณฝากอนุโมทนาบุญกับ FC หลายท่านหลายคนที่ เป็นศรัทธาเนาะซอยกันเฮ็ดกันสร้างขันบ่มี
ครับ
FC เนี่ยสิ่งที่ปรากฏอยู่
ด้านหน้าเนี่ย
ด้าน หน้านี่
ครับก็สิเกิดขึ้นบ่ได้
ที่เกิดขึ้นบ่ได้เลย
ครับ
เนาะ ว่าแต่เอื้อนส่วนเฮ็ดบุญกำลังวุ่นวันวุ่นวัน FC ก็ได้เนาะโอ้ยเว้ามาลางเที่ยก็ไปนอนคิดอยู่ป้าเพิ่นคือดีแท้
ครับ ครับ
คนเฮานี่จิตใจนี่บ่แม่นธรรมดาเด้ เนาะ
เป็นเรื่องปกติครับครับ ใจเพิ่นนี่ คือเพิ่น เกิดมาชาติหนึ่งสิ่งที่ นำจิตโตไปได้
คือบุญ
มีอย่างเดียว แม่นบ่
แม่นมีเท่านั้นล่ะเนาะอันนี้บ่แม่นว่าแซงกันเด้อพ่อพี่น้องเด้ออันนี้ก็คือเว้าตามหลักความเป็นจริงนั่นล่ะเนาะ
แม่นอีหลีครับ อย่าว่าแซงขอครับแต่แอดมินเองก็คิดคือกันแล้วก็เฮ็ดคือกันครับ
เฮ็ดคือกัน สาเหตุที่ส่วนพ่อพี่น้องมาเฮ็ดในจุดนี้ก็คือเพราะว่าเฮาเชื่อเรื่องบุญเรื่องบาป
ครับ ครับ
เนาะ ฮะอันนี้ก็บ่ได้ว่ากันดอกไปเฮาก็ได้ไปฝนสิตกก่อนพุ่นเดี๋ยวฟ้าไปหยอดแป้นทองให้เพิ่นมา
ไป
ว่าตามกันมา บ่ต้องจอดเด้อกล้องเด้อ เอา คือว่าฝนตกสร้างก็อยู่นี่ตัวนี้ เอาสวัสดีครับสร้างครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นจังไดก็เห็นหมู่พวกไปใช้เพิ่นก็ได้เฮ็ดผู้เดียวดิ
เจ้าไปข้างจราครับ
ไปทางศาลา
ครับ
โอ้ใกล้ใกล้สิแล้วเลยตัวนี้เนาะ
ไปแล้วครับ
วันนี้มันลงสีอย่างเดียว
ครับ
เป็นไรฝันดีปะ
บ่ครับ
ฮะ
บ่ฝันอาจารย์บ่ฝัน
บ่ฝัน
ครับ
นอนเฮ็ดอยู่กับเฮ็ดอยู่นี่นอนก็นอนอยู่นี่เอ้า
บ่
ทั้งผู้เมียคือฝันอยู่ซั่น
ยักแล้วผมอยากฝันผมบ่ฝัน
บ่ฝัน
ครับ
ได้ ซื้อน้ำข้าเจ้าว่าละเลขเบอร์ของปูแปดศอกไหม
ปูแปดศอก
ฝากอีเมียซื้อแล้ว
บ่
ครับ
เอ้า ซื้อแล้วมี อีหยัง
ก็เลขติดโต
มาเป็นสัมผัสที่6ที่5เป็นตะทีแต่หยังบ่
ผมก็เห็นแต่งูแหละบางหัน
ฮะ
งูเขียวนะ
งูสาย
เอ้างูมาใส่อีกบัดนี้
ออกจากป้องนี่ครับนี่ป้อง
ไม่
ฮะ
ผมปาดทองไปทางฟังทางผม
เอาไฟยอดแผ่นทองอยู่ซุมือซุมืออยู่สิงูหยังสิมาอยู่นี่นี่
อยากแล้ว
ฮะ
งูเขียว
งูเขียวครับตัวโปรตีนนี่ล่ะ
งูเขียว มูยตัวบ่น้อยเด้องูเขียวตัวทอโปรตีนน่ะ
ผมปาดทองไปทาง ครับเพิ่นก็ไปนี่ล่ะเพิ่นก็ขึ้นมานี่เรื่อยไปหันมาหาผมแหม
ว้ายสร้างมาเถอะ
ผมก็ซ่องยุ่งสิเนาะปาดทองยุ่งสิ
ครับผม
เงินได้เงือกขึ้นมาเพิ่นก็ ย่านผมก็ย่านจะเดินไปคือกันเนาะ
จะเดินไปก็คนละทางเลย
เฮ้ยเพิ่นก็เลยไปกุ๊กกิ๊กครับ
เพิ่นมาหยอกก็เสียดอกว่าแม่นบ่แม่นอันนั้น
บ่แม่นงูดิ
ฟังนี่คือปูอนันตนา
นาคราช
นาคราช
ครับ
ที่โผล่ขึ้นมานี่ว่าแม่นหยังนี่ ปูเพิ่นมาหา
ว่าบ่อยผมเงินได้หยอดแผ่นทองลงไปกลายเป็นงูเขียวออกมาได้จังได
บ่แม่น บ่แม่นหยอดแป้นท้องลงไปไกล
เฮ้ยจังได
เป็นงูเขียวหมายถึงว่าเรากำลังแต่งท้ององค์ปูอยู่
นี่ผมแต่งมาทางผมแม่อาจารย์ผมปาดจุดฟังทำ
เราแต่งมาบัดนี้แต่งไปแต่งมาเงือกขึ้นมานี่งูเขียวโผล่หัวขึ้นมาจากนี้
กับแมนอยู่กับความหมายคือมองนี่คือมองที่เฮาหยอดแผ่นทองนี่นี่หู้นี่
แมนครับ
แมน
มีแต่แผ่นทองนี่ที่เฮาใส่ลงไป
แมน
แมนจะงูออกมาได้ยังไงนะงูมาจังไหนจะนี่
บ่หูเพื่อนเลย
เราไปใช้บัดนี้ขอจีหยอดเป็นท้องอยู่เดี๋ยวนี้เป็นแต่คือว่าเป็นแต่ได้หยอดบ่
มันไปกงจิกแล้วอาจารย์
ไป
มา
แล้วบ่
มันไปแล้วครับ
ออกไปแล้วบ่
มันไปแล้ว
ขึ้นไปทางโกกิกนี่บ่ครับเป็นจังได
มา
แมนครับแมน
บ่มันเข้าใจผิดบอกเพิ่นเป็นปู่ดินี่
ซีเมนเป็นปูดิเนาะ
ปู่
ซีเมนเป็นปูงูเขียวโตท่อโปรตีนว่าแม่นตัว
ครับ
โปรตีน
น้อยนี่กันงูเขียวต้องฮอดท่อโปรตีน
เขาโปรตีนนี่เนาะอาจารย์ นี่แม่ผมก็เฉลิญไปหุ่นเนาะเพิ่นก็ ลงหนีแม่
บ่
เพิ่นก็ยังแนมมึงหน้าผมอีกแม่
แต่เหิงนี่
ว่างหันก้อนอาจารย์สิมานี่
เอามื้อนี้บ่ครับ
วางแรกวางไว้
พญานาค
คุณคนพร้อมติบ่แม่นเสด็จหนีไปดอกติ
แม่น บ่แต่ก็กันงูจนเขียวมันกันเขากันมันเห็นเขามันจะจ้องจะชกเขาอย่างเดียวไหม
เออ
อันนี้มันโดดลงไปผมก็ยืนอยู่หันเนาะอยู่เสานี่
เออ
มันก็แนมบังผมบานนี้มันก็มอยไปก็ไปกุกกิ๊กเพิ่นก็ขึ้นเรียกไปกุกกิ๊กเลย
โอ้
เอาสร้างว่าเนาะมาได้จังไดเนาะ
เอาอีดีนี่
อืม
ผู้เพิ่นสิมาเบิ่งว่าไกลสิแล้วไปเนาะ
งูตัวนี้ มาดูดิอาจารย์เป็นวันนี้จากกุกกิ๊กดิ
คือแม่นสิมาซองเบิ่งว่ามีรายชื่อผู้ใดแน่อยู่ในนี้บ่คือจังได
แม่น
เออ
อาจารย์แม่นอยู่
แม่นอยู่
โอ้ยอย่าว่าต่อ
เออ มาเพิ่นมาตรวจสอบรายชื่อ
โอ้ยอันนี้ผมบ่เล่นซื่อๆนะ
ตรวจสอบ
เอามันออกจากดีดิอาจารย์นี่
ตรวจสอบ
เปลี่ยนไปได้เปลี่ยนไปได้เพิ่นมาตรวจสอบรายชื่อผู้เฮ็ดบุญ
ออกจากบ้องนี่ไหม
บ่
นำ
นี่ไหม มันก็อยู่นี่ไหม
เออ
ผมก็ก้มปลาทองหนักอยู่หันไหม
เออ
ผมก็เสด็จไปหุ่นเพิ่นก็ลงไปหนีไหม
เออ
ผมก็ยืนเบิ่งว่าไก่กันนี่ซ้ำมัน ขาอาจารย์นี่ละแต่มันงูมันสิกัดคนเนี่ยมันใส่ผมแล้ว
บ่ ผู้ใดเป็นผู้เขียนเลข950ไว้หั่น
โอ้กระจกเขียนเหรียญ
ฮะ
กระจกเขียนเหรียญ
นี่เด้ปูกับมานี่เด้มองเลข950อยู่นี่เปลี่ยนไปเพิ่นเบิ่งดูหั่นข่อยก็
เอา
เอา
เหลียบตาไม่เห็นพอดีตาข่อยก็คือดีแต่
โอ้นี่บ่
โอ้ย
นี่เลข950เห็นบ่นี่
เพิ่นว่าเด็กหนองหานอีแม่เลี้ยงแล้วว่า
ฮะ ระหว่างไหน
เรากันลูกคำเจ้าฝัน ว่าแม่มาบอก950
เราก็เลยเขียนไว้นี่
ครับบานเนียนเล่าเลยว่าผู้เราตายนั่นกันถูถือเลขแม่บอกแล้วให้ถูเอาอันกระดูกแม่ไปลงอังคารในเด้อ
โอ้
ผู้แม่ว่าเขาฝันลูกสาว
ให้ซื้อเลข 950คันสูถือเลขแล้ว
ครับ แมน
ให้เอากระดูกแม่ไปลอยอังคารในเด้อ
ครับ
จ้องใส่เลข
โอ
เด็กน้องหานเด็กน้องหาน้
ครับผม
บาดนี้ตอนที่เขาโทรมานี่กำลังเฮ็ดงานอยู่หม้องนี้สมมุติคือได้มาเขียนไว้นี่
บอกเป็นอีแม่เลี้ยงผู้เล่ามาจังหันดีๆไหมครับ
ครับ
เราอยู่หนองหาน
อืม
บ่บัดนี้เพิ่นคือได้มาเขียนไว้นี่ซั่นดอก
บ้านนี้
ย่านลืมบ่พ่อ
ย่านเลื่อม เราก็เลยเขียนไว้ให้
อืม
อ๋อ
เขียนกับว่าไปเขียนไก่ข่อยก็ดีนะเนาะ ข่อยก็เลยสิเสียเงินนำ950ไปอีกกับว่า
<laughs>
ที่ว่าเลข
แทนที่จะได้ซื้อเลขหน่อยตัวก็เลย
เออ โอ้ย
เอาจังไดก็ขอบคุณ สร้างหลายๆเนาะสำหรับไอ้
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นความมหัศจรรย์ที่เกิดขึ้นงูนี่มาได้จังใดนี่เนาะฉะนั้นแล้ว
งงด้วยกัน
เฮาก็มาสรุปว่า ปู่อนันตนาคราชนี่เนาะเพิ่นสิให้โชคให้ชัยเฮาอยู่ดอกงวดนี้ก็ได้
ครับ ครับ
ก็ยกมือสาธุอนุโมทนาสาธุเอาหมู่เฮาก็ได้ งวดนี้ก็คือสิได้โชคได้ชัยกันสุขูสุคนอยู่ดอกอ่ะ ปุละกถาวันที่1ตุลาคมบ่ายๆบุญตัวเฮาก็สิฮู้
แม่นแม่นแม่น
ว่าอย่าไปหาซองหน้าเพิ่นไปแล้วก็แล้วเนี่ยอย่าไปหาซองหาต่อ
เอา วังเขียวก้อนได้ดวงมาขึ้นอยู่หันนี่ที่เสานั่นนี่เขียวเสานี่ดิ
โอ้ แปลว่ามาประจำอยู่บ่
มันมาประจำนี่อาจารย์งูตัวนี้เห็นตลอด
งูตัวนี้เห็นอยู่ประจำ
เอาบาดนี้เว้าให้นี่แล้วบาดนี้
โอ้
วัน
งูตัวนี้มาตลอดนี่
นึกว่าหัวตะมาเธอเดียวบ่แม่นบ่ครับ
บอครับมาสองเที่ยวแล้ว
อืม
มาอยู่ตลอดติ
มาตลอดแต่กี้อาจารย์จงป้องมันไว้หมอเพื่อขึ้นจากป้องก็มาเกี่ยวเสากลางนี่
ครับผม โอ้ขึ้นจากความเมื่อเกี่ยวเสากลางนี่
ครับถือได้ดวงเห็นนั่นน่ะ
ครับผม
รอบแรกบานผมมาเห็นขึ้นมานี่ขึ้นมานี่
ว่า
ลงมานี่
โอ้
มือนี่
ครับผม
ฟัง ที่ว่องนี่แม่
โอ
อ๋อแส้ดงว่าเพิ่นมาตรวจสอบอยู่ตลอดนี่เนาะ
เพิ่นมาตรวจสอบไล่ซื้ออยู่ตลอดว่าไล่ซื้อครบไปใกล้สิปิดปองได้ไปเพิ่นวาจั่งซี่เด้
ครับ
โอ้
นะเอาว่าเป็นหยังบัดนี้เฮาสิหยอดไล่ซื้อเอาขอบคุณ
ครับ
ครับ
สร้างหลายๆครับผมขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณคร
ครับผมั
ผมคร
ับ
บขอบคุณครับ
เอาบัดนี้มาหยอดไล่ซื้ออ่านไล่น้ำให้เพิ่นเนาะ
ทุกคน
ฮะ นี่
เอาจุดเทียนจุดธูปครับจุดธูปจุดเทียน
มา
โอ้ย หมันอะไรอาจารย์ได้หมด
โอ้ยสาธุแม่มาดีๆนะแม่
มันแล้ว
อีแม่เราฝันดีบัด
น่ะเห็นว่า
แม่ผู้ให้อาจารย์สัมผัส
โอ้เราฝันดีปกติเราฝันแม่นบ่ไอ้คุณแม่น
แม่นมาหันเราก็ได้ที่อาจารย์มาหัน
งวดวันหนึ่งเราได้สามคือว่าได้สามตัวแต่คุณ
สามตัวตรงสามตัวเราเต็งไว้เนี่ย
ครับอยู่แต่ผมทายเล่าและละเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้ FC เบิ่งอยู่
ครับ
ครับจุดซะ
อ่ะเดี๋ยว มันติดคลิป FC ที่เบียร์นายข่อยก่อนเดี๋ยวให้ข่อยฟ้าเฮ็ด
คลิปมันสิยาวโพดติ
แม่คำวัดแล้วนี่
โอ้อันนี้เป็นแม่ออกข้ามวัดซะบ่
ครับ
เอาคนมีโชคไอ้ ที่ไปหาปู่อินดำเลขปู่อินดำกับเขาอยู่ดิ ที่ไปหาปู่อินดำที่เล่าหยอดเทียนใส่แขนเจ้าเจ้าออกฮ้อนบ่ได้ที
ครับ
ให้ข่อยถามดูข่อย ว่าข่อยลืมถามไหม
สิว่าร้อนก็บ่ร้อนแต่ว่าก็อุ่นอยู่ดิ
อุ่นยวนบ่
สิว่าเย็นก็บ่เย็นแต่ว่าบ่ร้อน
โอ้แปลว่าคาถาเราดี
แต่ว่าก็อุ่นๆ
แปลว่าคาถาดีดิปกติพ่อผมนี่เห็น
แม่นบ่
แม่น
พ่วงจ้ะ
เอ้ยแต่ว่าเราฟันมาแล้วเด้ปู่อินดำตั้งแต่ช่วงที่เรามาดงพระเพิ่นครับ
ฟันแล้วบ่
แม่นๆฟันแล้ว
ตัวใดปูอินดำฮะ
มันบอกว่า740ว่าซั่นเม็ดเดียว
740เนาะ
ครับ
มาบัดนี้มา มาทางจานนะ
เอา
เอาไล่ซื้อ
สมมุติออกก่อนเอา
เอาสมุนออกก่อน ไล่ซื้อเอา
เอาบัตร
สาธุสาธุสาธุเด้อเทวดาอารักษ์ปกปักรักษาทุกตัวสารทิศพุ่มวัดพุ่มว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ดูแลรักษาปกปักรักษาวัดว่าอารามแห่งนี้รวมถึงปู่อนันตนาคราชปู่มุจลิน เมื่อนี้เด้อได้นำไล่ซื้อไล่น้ำ ของ FC ผู้มีจิตศรัทธาได้ซอยสั่งซอยแปลงสร้างศาลปู่นี่ละวันเถาะ ให้เอาไล่ซื้อเพิ่นมาหยอด ลงในองค์ปู่หั่นล่ะในสะดือพญานาคที่เพิ่นเอิ้นนี่เนาะ ต่อไปเพิ่นเฮ็ดสิ่งนี้แล้ว ก็ให้บุญให้กุศลส่วนนี้ที่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำในครั้งนี้นี่ไปฮอดไปถึงโตเพิ่นเพิ่นเฮ็ดสิ่งใดก็ให้พบพ้อแต่สิ่งดีๆต่อไปในภายภาคหน้าบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานบ่ว่าสิเป็นโชคลาภวาสนาบ่ว่าสิเป็นสิริมงคลชีวิตเพิ่นก็ให้เจริญก้าวหน้าเจริญรุ่งเรือง ญาติพี่น้องผู้ล่วงหายตายจากของเพิ่นก็ให้มารับส่วนบุญส่วนกุศลแบ่งบุญแบ่งกุศลให้ฮอดเพิ่น บ่สิเป็นเจ้ากรรมนายเวรเด้ออยู่ภพใดภูมิใด ที่จองเวรจองกรรมกันไว้ตั้งแต่ชาติปางก่อนชาติปางใดก็แล้วแต่ ให้มารับเอาส่วนบุญส่วนกุศลที่ FC เพิ่นได้เฮ็ดได้สร้างในครั้งนี้ เมื่อได้รับผลบุญผลกุศลไปแล้ว ก็ให้ปลดล็อกการจองเวร ที่เคยผูกเวรผูกกรรมกันไว้ก็ให้ปลดปล่อยกันซะต่อไปเพิ่นพบพ้อแต่สิ่งดีๆให้พวกมันพบพ้อแต่ โชคแต่หมานแต่โชคแต่ลาภ ให้ดีขึ้นดีขึ้น ตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไปวินาทีนี้เป็นต้นไปเด้อสาธุ
สาธุ
อ่ะนั่นเทียนดับพอดีตัวบัดนะ
เอาปักตัวบัดนี้
เอาไปปักตัวบัด ปักใส่ปักในรถเนาะ
เอ้ย
เอา
เอา
อ่านไล่ชื่อให้เพิ่นแหน่บัดนี้มีไผแหน่ ไป
เอามานี่
นะ
ปู่เอ้ยบัดนี้ลูกหลานก็สิได้อ่านรายชื่อรายนาม
อ่านหนังสือเพิ่นแน่
ครับผู้ที่เพิ่น ได้มาร่วมเฮ็ดร่วมสร้าง นะครับจังไดก็ บางท่านก็มีนามสกุลเด้อปู่บางท่านก็บ่มีนามสกุลจังไดก็ปู่ก็ให้รับรู้ด้วย ญาณทิพย์ของปู่เด้อปู่เด้อ
อืม
เอานะครับแต่มีรายนามดังต่อไปนี้นะครับเนาะก็ มีคุณแม่สงวนสนทองครับผม ร่วมบุญมาอันนี้เพิ่นก็บ่ได้ระบุดอกว่าเฮ็ดหยังแหน่ก็ทำทุกอย่างเนาะครับเนาะก็อนุโมทนามา 2,000 นะครับสำหรับ วัดภูธุดงค์012เฮาครับผม แล้วก็สำหรับคุณแม่สงวนสนทองนี่เพิ่นก็ ซอยไปทางอื่นหลายทางอยู่คือกันนะครับ ต่อไปก็มีคุณสมคิดสุรชัยนะครับเนาะ 1,000 บาทคุณฉัตรกรสุรชัยและบุตร 1,000 คุณยุพาพิษกล้าหาญ500นะครับ คุณแม่สายสุดาแสงวิไลนะครับ อันนี้ก็รายละเอียดก็สิว่าชัดเจนไม่ได้เดี๋ยวกสิขออนุญาตอ่านแต่รายชื่อเด้อปูเด้อคุณสมศักดิ์สตานิคมนสชุติมาสิริพรอมาตย์นส ภัทรกรสตานิคมนางลำไพเนินทราย นายวันชัยเนินทรายและครอบครัว นางนิธินาถ แป้นโกนางสุภัสราเยียนไทยสงฆ์นายประภาสแป้นโก นายวุฒิชัยแป้นโก นายวรวรรณแป้นโกนายสุทธิธรรมแป้นโกนายยอดศิลป์เท้าจันทร์ คุณจิตตาพร คุณชานรงค์คุณณัฐพลสัตย์สุวรรณ คุณสุรเกียรติ คุณนงนุชยาวิสิทธิ์นสณัชยาพงศิริศักดิ์นสเขมจิราพงศิริศักดิ์ คุณปณิชาสุรทัศน์ นารีกาสวยวงศ์ คุณณัชชารี คุณณัฐนันท์ คุณคำมูลมะลา และคุณสุพรทิพย์ดวงมาลัย
เบิดแล้วมันบ่
ครับสาธุครับผม
อ่ะก่อนสิไปหยอบแป้นท่องไปเห็นตัวเลขบัด
ฮะ
ก่อนสิไปหยอบแป้นท่องไปเห็นตัวเลขอีกแล้ว
เนี่ยตัวเลขอยู่ไสล่ะบัด
นี่เด้
ไสล่ะ
เนี่ย FC เห็นเป็นตัวใดเหนียวคือมีคนวาดไว้นี่ล่ะแต่ว่าถามไผแล้วเพิ่นว่าบ่มีไผวาดจักคน143บ่หรือจังได143บ่หรือ14 ซื่อๆ
คือขึ้นไปทั่วทีปแต่ตัวเลขใส่บังดู
14 คือชัดแท้ นี่มาเบิ่งในนี่คือ 05 พร้อมแล้วนี่
คือมีคนขีดไว้นี่ดิแต่ว่าเพิ่นว่าอาจสิเกิดขึ้นจากห้อยขูดห้อยหะถึงอีหยังก็บ่จัก นี่เด้
โอ้ย14คักๆนี่ล่ะ
ในนี่คือ05พร้อม
แม่นบ่
แม่น
14ก็เขาเรียกผู้8ศอกนั่นแหละ
โอ้ยมีคนมาเขียนไว้บ่เนาะห้อยคนเขียนคักๆดินี่
อืม
ใครมาขีด
อืม ไป
เอาไปครับไป
บัดนี้เนาะ ไปหยอดแผ่นทองถ้าเพิ่นสินั่นเอา เอาเด้อพ่อพี่น้องครับผมบัดนี้ก็สิได้
สาธุสาธุเอาเด้อปูเด้
หยอดแผ่นทองหยอดให้เรียบร้อยแล้ว
อ อย่าฝ่ามาตรวจสอบตอนนี้เด้อปูเด้อให้หยอดแล้วซะก่อนเด้อ
เดี๋ยวเอาตรวจสอบรายชื่อเด้อ
อย่าโผล่ออกมานี่ ย่านอยู่ดิ เอากะ จังไดกะอนุโมทนาสาธุนำเด้อปูเอ้ย รายชื่อที่หยอดนี่จังไดปูกะ ซอยหุ่มสู้เพิ่นเด้อปัดเป่าอุปสรรคขวากน้ำต่างๆบ่ว่าสิเป็นหน้าที่การงานบ่ว่าสิเป็น
โชคลาภวาสนา
โชคลาภวาสนาก็ให้
อืม
ดึงมาใส่ดึงมาใส่โรดปู
อืม
โรคภัยไข้เจ็บก็ให้ขจัดให้หายเด้อปูเด้อ
อืม ผู้ใดโชคบ่มีโชคมีลาภผู้ดวงบ่ดีก็สิดีข้าวนี่แหละ
โอ้แต่ว่าผู้เพิ่นเจ็บเพิ่นป่วย
อืม
ต่อสู้กับโรคร้ายก็มีหลายคนคือกัน
อืม
จังใดก็ด้วยบุญบารมีปู่ก็ไปซอยเพิ่นเด้อปู่เด้อไป ยอดอีกเอ้า
อืม
บัดนี้เปลี่ยนมาทางปู่อันนั้นแม่
อืม เปลี่ยนมาทั้งพี่
มานี่ครับ
เปลี่ยนทั้งผู้ตรวจสอบพี่ละไม่เงี้ยลงทั้งผู้ตรวจสอบพี่นะ ส่องมึงเนี่ยนะผู้ตรวจสอบดูเถอะดิ อืม
แต่ว่าทางนี้อยากแง่ยากอยู่เด้อ
อืมนี่เด้เงี้ยไปนี่เด้เงี้ยไปซ่องลอดทั้งพี่แม่
บ่ทางนี้บ่เพิ่นเฮ็ดจังซี่แล้วบ่
เออ นี่ทั้งพี่แห้งยาก
ทางนี้น่ะแฮงแง่บ่ได้แฮงแง่ยาก ต้องพับจังซี่
อืม อืม ภาพรอดบ่เป็นหยังดอกจังไดก็ได้ดอกอืม
วานเพิ่นสิเฮ็ดให้ใหม่เพิ่นยังบ่เฮ็ดให้ใหม่ตัวนี้ก็ได้
อืม
อยากแง่บ่ลงดิ
อืม
พับหน่อยๆดิ
อืม
โอเค เดี๋ยวซองอันค่าอยู่ปากนี่ เดี๋ยวผู้สิเข้าไปตรวจสอบว่าได้อีกละ
อืม
เฮ้ยยังดังฟู่ๆล่ะ
อืม อืม
โอ้ยสาธุ ตกใจหมดอียังฟู่ๆเมื่อกี้
อืม
ฮะ
เพราะมันบักเป่าขึ้นมาหั่นเด้อ
จังเลย โอ้ยไปบาทเนี่ยเลยไป ก็แล้วเสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผมกะอนุโมทนาสาธุกับ FC สายบุญทุกท่าน